ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ ตามคำขอ
มาองค์ในลา แหล่งให้คน ชม
ขอมอบให้กับคณะท่านนายกอบตและคณะกรรมการตลอดทั้งท่านแม่ครัวที่ขอมาครับ
งาม สม เออ เงยคุณหล่อเท้า น้ำพระไทยหน้าหัวเจ้า ยิ่งแม่ กาลง ขอบคุณครับ
นี่คือพรสวรรค์ ความสามารถ ทุกก้าวย่างก้าวด้วยความมั่นใจ
ครับ
โน่ สุดที่รัก
ยามพระทรง คชสาร พระยิ่งหานยิ่งกล้า เกินพระยาสีหราชเท้า กลาง ศึก พระบาทเจ้า ลาน ขอบคุณครับ เงย โลกใคร บ่เท่า พ่อคุณ แม่เนื้อสวงขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณครับ
รู้ดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เหนือถิ่น ดินแดนสวงเหนือปวงใด เราอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเลอ นามคุณหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใน ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม้น้อยหนึ่งน้ำพระทัย เมื่อทรง คชสารพระหญิงหานยิ่งกล้า ดังพระยาสีหราชผู้เป็น ใหญ่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ชัย เทียม ศึกรบ สยบประสงค์ชัย แม้ใน ศึกรัก พระยังยิ่งใหญ่ นาฏอนงปรงใจใคร อุ่น นักงานโลกาลวน ก็ควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ แม่นสวง เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณครับ